มาพี่น้อง จะมาออมกบกินกันเฮา ยายทิพย์ซื้อกบมา สองตัวใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวยายทิพย์จะไป จัดการกันพี่น้อง ใส่บักบวบ ใส่ผักกะแยงออมแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง ไปอีตู เดี๋ยวยายทิพย์ไป จัดการคั่วก่อนเด้อพี่น้อง ยายทิพย์นึ่งข้าวไว้พี่น้อง แล้วยายทิพย์ก็สิมาตำเครื่องแกงรอข้าวสุกพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย กบยายทิพย์ก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาโขลกพริกกันเลยพี่น้อง พริกตะไคร้หอมแดงพี่น้อง โขลกร่วมกันไปเลย ยายทิพย์ก็โขลกพริกใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องตั้งเตาแล้ว ยายทิพย์ก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไปขั่วเลยพี่น้อง ที่บ่ได้ข้าวเนาะพี่น้อง ขั่วมันหอมๆ ก็ย้อนน้ำจักหน่อยพี่น้อง มันบ่ไหม้หม้อเนาะพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง คั่วไปจนมันแห้ง คั่วจนมันแห้งให้มันหอมๆมันสิบ่ได้มีกลิ่นคาว เราจั่งมาเพิ่มน้ำ เติมน้ำเติมผักเอาพี่น้อง รอให้มัน รอให้มันแห้งก่อนพี่น้อง น้ำแห้งแล้วพี่น้อง น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวยายทิพย์สิเติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำให้มันเดือดเขาจั่งใส่ผักพี่น้อง เติมน้ำลงเลย เติมน้ำลงไปเลย กบมันก็สิได้เปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไปอีกเรื่อยๆพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆจนกบเปื่อยเขาจะเอาผักลง ต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง ให้กบมันเปื่อยซะก่อน ให้น้ำบกจักหน่อยเขาจะเอาผักลงพี่น้อง ใส่บวบลงไปเลยพี่น้อง ใส่บวบลงไปเลยบวบหอม เร่งไฟอีกจักหน่อยพี่น้อง เดือดแล้ว ยายทิพย์ก็สิใส่ ใบแมงลัก ใบแมงลักกับไอ้ผักแยงพี่น้อง อ่อมแบบบ้านๆเฮา อ่อมแบบบ้านๆเรา ยายทิพย์มากินแบบกับข้าวอีสานบ้านเฮา ชิมรสชาติพี่น้อง ชิมรสชาติก่อน อืมแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บพอดีแล้วบ่ต้องใส่หยังเลย ใส่แต่ชูรส ใส่แค่ชูรสพอ นัวน้ำปลาร้าแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้า